มันคือไข่เซอร์ไพรส์ค่ะ เอามาจากกล่อง เอ็นไกโม แต่มันต้องใส่การ์ดอะ ใส่การ์ด ต้องใส่การ์ดก่อนมันจะได้ ต้องใส่การ์ดไง อุ้ยกดตรงนี้ ปิดก่อน อันนี้จะปิดก่อน
อ๋อมันจะเลอะ
ก็หนูอิ่ม มามิ หนูได้หมู หมู น่ารักมากเลย
จะทำเล่นไม่ได้นะ ของกินนะเนี่ย
หนูเอาหญิงหนึ่ง หนูเอาโพนี่ Little Pony นี่เป็นไข่เซอร์ไพรส์นะคะทุกคน ไข่เซอร์ไพรส์หนูแกะอันนึงแล้วค่ะ Pony Little Pony นี่เอง แกะให้หมดก่อนเลยนะจ๊ะ ไข่ค่ะหนูเดี๋ยวหนูคลุกไข่ก่อน แกะไม่ได้เลยค่ะ แม่เราค่ะ เก็บใส่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นขยะ อันนี้เป็นขยะนะคะ เก็บใส่ตรงอันนึงก็ได้ เพราะว่าถ้ามันเยอะอะนะคะ นี่ค่ะ ไข่เซอร์ไพรส์ ออกแกะก่อนนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ Ponies ไอมีแต่เออเออเออ ไม่ใช่เอิม นี่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอาเอาอยู่แน่ไหมเออ Little pony, little pony, little pony, little pony, นี่นี่ Little pony นี่นี่ Little pony, little pony, little pony นี่นี่ นี่ไงค่ะ Little Pony นะคะ Little Pony น่ารักมากเลย เราชอบ ยายชอบโพนี่ไหมกับเจ้าหญิงไหม ชอบไหมอ่ะ ชอบเหรอ นี่ไงคะ Little Pony เห็นไหมคะ เป็นผ้าโพนี่ Little Pony นะคะ โอ้มาแตะ แกะ เป็นถุงอันนึงค่ะ อู้ มันคืออะไรอ่ะ เป็นถุงนะคะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ Writing. เซอร์ไพรส์อันนึงนะคะ ไข่เซอร์ไพรส์อันนึงเลยค่ะ I don't want chocolate.
Oh, you will later.
Okay. I don't want.
Mmm. Mm.
I give you
Thank you, darling.
here. I give you here, okay?
Okay.
มีพ่อนี่หญิงอันนึงเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปเจ้าหญิงเลยนะเจีย อันนี้เป็นที่ใส่ลิงสอ ที่ใส่ลิงสอ เนี่ยค่ะ มีไข่เซอร์ไพรส์ สีชมพูเลยค่ะ สีชมพู สีชมพูนะคะจะดีมากกว่าสีขาวค่ะ โอเค อยากเก่ง โอเค Daddy, I give you here.
Oh, thank you. More chocolate? Mmm.
อะไรอ่ะ Aurora
Aurora?
in R in E <laughs> มัน
Ah.
ต้องต่อ
Oh, she goes on the dress.
มันต้องต่อนะคะ นี่ไง นี่ไงคะ Daddy เนี่ยค่ะ นี่ไงค่ะ นี่อะไร เออ เออ มันก็เป็นเพนเซ่นะ มันคืออะไร มันคือ Little Pony สีชมพู นี่ค่ะ สีชมพู ไปกดขา เอออะไร อะไรวัน
No latte.
Ariel. Uh, Ariel. Uh, Ariel, really, really. Another surprise. Latte, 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 one, latte. Think this one a chocolate.
You ate daddy's chocolate. What is gonna be a naughty latte?
ค่ะไข่สไปร์แต่ลาเต้อะเอาค่ะลาเต้คิดว่านี่เป็นช็อกโกแลตค่ะ Blue Aurora.
Cinderella.
No. Look.
Oh, Aurora.
It's Aurora. It's a blue one. Blue, pink, blue, pink. Blue, pink. You have to this way. นี่ค่ะ สวยไหมคะทุกคน มี มีดูดีคะ นี่ค่ะ แกะไข่เซอร์ไพรส์กันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเล่นก่อนเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีโอละสวัสดีโอ้ยหนูทำไมเธอตลกจังเลย เอาก็ฉันจมูกแดงอยู่นี่ไง นี่ออโรราฉันเป็นเพื่อนกันจ้ะโอ้ยเธอเป็นเพื่อนฉันด้วยก็นั่นแหละฉันก็เป็นเพื่อนนะ นี่ไงฉันรักเธอ จีลิตโปนีอุ้ยถึงหน้าเหมือนกันเลย นี่ นี่ไง ยิบ นี่เยอะเตอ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 โพนี่ ฉันไม่ใช่โพนี่ ฉันเป็นคุณลินสอบโพนี่ นี่ไงเห็นไหม ตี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  บ๊ายบายค่ะ ฉาย ไอ้ไหล จิต้อง